สวัสดีครับ วันนี้จะมาแปลแปลคอมเมนต์ เนติเซนเกาหลีนะครับ หัวข้อข่าวคือ BTS ปล่อยเพลง Dynamite เพลงภาษาอังกฤษเพลงแรกของพวกเขา เป้าหมายคือพิชิตอันดับหนึ่งบิลบอร์ดชาร์ตครับมาดูที่คอมเมนต์แรกเลยนะครับ ไม่ว่ายังไงพวกเขาจะต้องขึ้นอันดับหนึ่งบิลบอร์ดแน่ๆ ความเห็นถัดไปครับ BTS ยอดเยี่ยมสุดๆ ความเห็นถัดไปครับ เพลงดีมาก เพลงต้องขึ้นอันดับหนึ่งบิลบอร์ด ฉันหวังว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จไปเรื่อยๆแบบนี้ ฉันจะสนับสนุนพวกนายเอง ความเห็นถัดไปครับ หนุ่มๆ คว้าอันดับหนึ่งบิลบอร์ดมาให้ได้นะ ความเห็นถัดไปครับ เป็นไอดอลที่ไม่มีแอนตี้เลย เป็นความภาคภูมิใจของเกาหลี ลุงคนนี้จะคอย support พวกนายเอง ความเห็นถัดไปครับ สามวันมานี้เป็นช่วงยากลำบาก ที่ต้องอยู่บ้านกับเหล่าลูกๆ เพราะโควิด สิบเก้า แต่วันนี้หุบยิ้มไม่ได้เลย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการสนับสนุน เอ็ม วี นี้เต็มไปด้วยความน่ารัก ความเห็นถัดไปครับ ฉันหวังว่าทุกคนจะไม่กดดันพวกเขาที่จะต้องขึ้นอันดับหนึ่งบิลบอร์ด ในฐานะแฟนคลับ ฉันแค่หวังว่าเพลงของหนุ่มๆ จะสามารถสร้างรอยยิ้มและกำลังใจในช่วงเวลายากลำบากแบบนี้ ความเห็นสุดท้ายครับ ฉันคิดจริงๆนะว่า BTS นี่แหละ เป็นวงที่พาเคป๊อปโด่งดังไปทั่วโลก ฉันตั้งหน้าตั้งตารอฟังเพลงนี้มาก เพลง Dynamite เป็นเพลงภาษาอังกฤษล้วนของหนุ่มๆเพลงแรกนะครับ ซึ่งก็ทำออกมาได้ดีมากๆ เพราะว่าตัวผมเองก็ฟังทั้งวันเลยวันนี้ ครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม